ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่น่ารัก นับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้วครับท่านวันนี้ก็วันที่1กรกฎาคมเราไปชมกันใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง แบ่งปัน2ตัวครับแนวทางบลบนล่าง ส่วนนี้ก็เป็นอดีตนะท่านผู้ชมก็สรุปแล้วก็ผ่านนะ แนวทางที่แล้ว2 4ก็ผ่าน4แนวทางใหม่นี่ก็แบ่งปัน6กับ8นะ6กับ8เนาะ แนวทางใหม่นี่ก็แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากแนวทางที่แล้วก็ผ่าน4หลักหน่อย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6กับ8ก็ขอบคุณนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมนะ ต่อไปใบนี้พัดชา แบ่งปันแนวทาง บนล่าง8ตัวเดียว8ตัวเดียว และก็คู่8 7 8 6 9 8และก็9และก็8 6นะท่าน4 8 8 7 9 8 8 6ก็ขอบคุณมากครับผมนะ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ก็แบ่งปัน ตัวเดียวบน เราไปชมกันเลยนะ เดี๋ยวท่านใบนี้ก็แบ่งปัน4นะแบ่งปันตัวเดียว4แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน5แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน4ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ แนวทางที่แบ่งปันอย่างเรียวทันใจ แนวทางที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่าน เด่นบนเนาะวิ่งนะ ก็ขอบคุณ ต่อไปครับท่านผู้ชมที่น่ารักเอ้ยท่านนี้สิงห์นำโชคนะ สิงห์นำโชคก็ แบ่งปันแนวทาง รวม คู่2ตัว9คู่10คู่นะท่าน10คู่เน้น9คู่นะ ก็แบ่งปัน ดับเหลือ5 6 7 8 5 6 7 8 9จับคู่5 6 5 7 5 8 5 9 6 7 6 8 6 9 7 8 7 9 8 9นะรวม9ชุดนะท่าน ก็เน้น9ชุดนะ ที่จริงก็10ชุด เน้น9ชุด ก็ขอบคุณแนวทางนะที่แบ่งปัน ต่อไปครับนะใบนี้ อนุวัต ท่านอนุวัต ก็แบ่งปัน ชุดสรุปล่าง6 7 6 5 5 3 5 2กัน6 1 3 7กัน6 1แล้วก็3 7ไปต่อกันใบนี้ พัชชา3ตัวตรงตด วิน8 7 9 6 3 2 8 7 9 6 3 2แล้วก็ชุด7 9 6 7 6 8 6 3 2แล้วก็6 3 7นะ ก็รวม4ชุด พัชชา เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับท่านใบนี้นะ สิงห์นำโชคแบ่งปันชุดล่าง แบ่งปัน6ชุด06 07 08 6 7 6 8 7 8 6 6 ก็เป็นแนวทาง ชุดล่างนะชุดล่าง ต่อไปครับใบนี้นะ ท่านนี้แบ่งปันแนวทางหลัก10หน่วย ก็แบ่งปัน10หน่วยแบบ3ตัวนะ ส่วนนี้ก็เป็นแนวทาง ที่ ผ่านมา สรุปแล้วก็ผ่านนะท่านสรุปแล้วก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับนะเราก็จะไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7 1 0 7 1 0นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3ตัวแนวทาง10หน่วยบน แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน1 4 5แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7 3 1ครับผม3ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณมากเลยนะ ต่อไปครับใบนี้วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนนะท่าน ก็แบ่งปัน2แบ่งปัน2 1ตัวนะ พี่ตูนนะท่าน เจ้าของแนวทาง ที่ แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทางพริมา10หน่วย ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ สรุปแล้วก็หลุดนะท่านสรุปแล้วหลุดนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเราไปชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 2 4 6 5 2 4 6รอง7รอง7แล้วก็3นะ ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ต่อไปครับใบนี้พริมาคู่ตด3ตัว2คู่ในแถวเดียวกัน ใบนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่ผ่านมา สรุปแล้วก็ผ่านนะ สรุปแล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับท่าน เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วเนาะ04404554แนวทางใหม่นี้ครับท่าน2แถวเดียวกันนะ ก็แบ่งปัน01 21 3171 81 04 24 34 74 84 05 25 35 75 85 06 26 36 76 86 09 29 39 79 89ครับท่าน ก็แบ่งปันรวม25ชุดครับนะ ต่อไปครับ ใบนี้ แนวทางหน่วยบนพริมา ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วเนาะ สรุปแล้วก็ผ่านนะท่าน สรุปแล้วก็ผ่าน 4ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทาง ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ เราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน8012 8012 457 8012457นะท่าน ก็แบ่งปันรวม7ตัวนะท่านหน่วยบนเนาะพริมา เจ้าของแนวทางนะ ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ใบนี้ครับพริมา10หน่วยบน6ตัว ใบนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่แล้วเนาะ สรุปแล้วก็ผ่านนะ สรุปแล้วก็ผ่าน สรุปแล้วก็ผ่าน4ครับท่าน ก็ขอบคุณอย่างมากนะท่านใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปัน390127ก็แบ่งปัน390127นะแบ่งปัน6ตัว เป็นแนวทางครับท่าน ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจนะ ไปต่อกันครับใบนี้ หลักร้อยพริมาหลักร้อยนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วเนาะ แบ่งปันทหลักร้อย 0 1 2 3 4 5 7 0 1 2 3 4 5 7สรุปแล้วผ่านนะ สรุปแล้วก็ผ่าน หลักร้อยห้า เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปัน9 0 1 2 3 5 8 9 0 1 2 3 5 8นะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน7ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ ยัน แบ่งปันแนวทางจับคู่ล่างตรองนะ ใบนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่แล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทางที่แล้วผ่านไหมเอ่ย เราไปชมกัน แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่าน31นะ31 ก็ ผ่านคู่31แล้วท่านใหม่นี้ครับท่าน เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะส่วนนี้ก็เป็นแนวทางที่ผ่านมา78ผ่าน90ผ่าน79ผ่าน17ผ่าน6 60ผ่านและก็42ผ่าน31ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน56 57 51 52 66 67 61 62 06 07 0 1 0 2 1 6 1 7 1 1 แล้วก็12นะ รวม16คู่นะท่านรวม16คู่ เป็นแนวทาง ต่อไปครับ ใบนี้ ก็แบ่งปันตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวดับนะท่าน ก็แบ่งปันดับ7นะดับ7เดี๋ยวท่านที่แล้วก็แบ่งปันดับ8เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ7นะดับ7ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ใบนี้ครับอนุวัตสรุปบนนะท่านอนุวัตก็แบ่งปันชุดสรุปบน951 936 951 936นะ ก็ แบ่งปัน2ชุดเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ แบ่งปันแนวทางบน47 74 47แล้วก็74ครับท่าน ท่านนี้ก็แบ่งปัน2ชุดนะ ต่อไป ใบนี้ครับ หน่วยบนแบบ2ตัวนะท่าน หน่วยบนแบบ2ตัว แบ่งปัน7กับ8นะ7กับ8แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับใบนี้สายด่วนนะท่านสายด่วนก็แบ่งปัน คู่เดียว82นะ82คู่เดียวนะ ก็ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับ ใบนี้ คัมภีร์เทวดาคัมภีร์เทวดาเนาะ แบ่งปันแนวทางชุด3ตัวครับท่าน ก็ท่านมานพนะท่าน240 290 340 390แล้วก็440 490ก็แบ่งปัน6ชุดเป็นแนวทางนะ แบ่งปัน6ชุดเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ แนวทาง2ตัวบน V1 ก็แบ่งปัน48 77 78ก็แบ่งปันรวม3คู่ครับท่าน ต่อไปครับใบนี้แนวทาง10บน4 7 4กับ7นะ แบ่งปัน4กับ7แบ่งปัน2ตัวแนวทาง10บน ก็ขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง ท่าน TD 8899นะ ก็แบ่งปันตัวเดียวหน่วยบนเนาะแบ่งปัน2นะแบ่งปัน2แบ่งปัน2ตัวเดียว โดยทันที่แล้วก็แบ่งปัน1ก็หลุดไป ล่าง โดยทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน2นะแบ่งปัน2 1ตัว ต่อไปครับใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง4 4 9 6 7 6 5 5 9 4 4 9 6 7 6 5 5 9ครับท่าน4ชุดนะ ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเลยก็ขอ สวัสดี ครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ